โปรเจกต์ สตอรี่ พอดแคสต์เติมพลังการทำโปรเจกต์ผ่านเรื่องเล่าของความสำเร็จและบทเรียนจากเคสจริง ขอต้อนรับสู่รายการ โปรเจกต์ สตอรี่ episode ที่ สิบเจ็ด ค่ะ วันนี้จะชวนมาฟังเรื่องราวโปรเจกต์กู้ภัยเล็กๆ โปรเจกต์หนึ่ง แต่เรียกได้ว่าเป็นโปรเจกต์ที่เปลี่ยนโลก เพราะเป็นโปรเจกต์ที่ส่งผลกระทบระดับโลกกันเลยทีเดียวค่ะ เรากำลังพูดถึงการกู้เรือ Ever Given ที่ขวางคลองสุเอซในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา ก่อนที่จะไปถึงโปรเจกต์การกู้เรือ อยากจะชวนมาทำความรู้จักคลองสุเอซกันเบื้องต้นสักเล็กน้อยก่อนค่ะ คลองสุเอซนี่เป็นคลองที่มนุษย์สร้างขึ้นมานะคะ ในช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเก้า ถึง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า ในประเทศอียิปต์ ภายใต้จักรวรรดิออตโตมันณตอนนั้นค่ะ เพื่อเชื่อมต่อทะเลเมดิเตอร์เรเนียนกับทะเลแดง ผ่านทางช่องแคบสุเอซ เป็นเส้นทางเชื่อมต่อระหว่างมหาสมุทรแอตแลนติกกับมหาสมุทรอินเดียนั่นเองค่ะ ถ้าเรากางแผนที่ดูนะคะ จะเห็นว่าถ้าเกิดว่าไม่มีคลองสุเอซ เรือเดินทางระหว่างยุโรปกับเอเชีย ก็จะต้องอ้อมแหลมกู๊ดโฮปทวีปแอฟริกา ระยะทางก็ยาวประมาณ แปดพันเก้าร้อย กิโลเมตร ซึ่งใช้เวลาในการเดินทาง นานกว่าผ่านคลองสุเอซอย่างน้อยๆก็เป็นสัปดาห์ค่ะ นั่นหมายถึงต้นทุนในการขนส่งสินค้าก็สูงตามไปด้วย และนี่คือเหตุผลที่ทำให้คลองสุเอซเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญมากค่ะ คลองสุเอซนี้จึงไม่ใช่แค่ทางผ่านธรรมดาธรรมดา มันคือเส้นเลือดใหญ่ของการค้าโลกเลยทีเดียว ทุกวันนี้มีเรือขนส่งประมาณ ห้าสิบ ลำ ผ่านคลองสุเอซต่อวัน ขนส่งสินค้ามูลค่าวันละ สามถึงเก้า พันล้านดอลลาร์ คิดเป็น สิบสองถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของการค้าโลก และที่สำคัญก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของตู้คอนเทนเนอร์ทั่วโลกต้องผ่านจุดนี้ค่ะ และแล้วอยู่มาวันหนึ่ง วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันยี่สิบเอ็ด มีเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดเกิดขึ้นค่ะ เรือขนส่งที่ชื่อว่า Ever Given เป็นเรือยักษ์ขนาดใหญ่ ยาว สี่ร้อย เมตร มีน้ำหนักกว่า สองแสนสองหมื่น ตัน เจอพายุทรายและลมแรง ทำให้เสียการควบคุมและไปขวางคลองสุเอซเข้า เรือติดแน่นกับตลิ่งทั้งสองข้างค่ะ ส่งผลให้การสัญจรทางคลองสุเอซหยุดชะงักทันที มีเรือกว่า สามร้อยหกสิบเก้า ลำที่ได้รับผลกระทบในตอนนั้น การค้าโลกมูลค่ากว่า เก้าจุดหก พันล้านดอลลาร์ต่อวันติดขัดค่ะ ห่วงโซ่อุปทานทั่วโลกเริ่มสั่นคลอน ราคาน้ำมันพุ่งขึ้นสูง ต้นทุนการขนส่งเพิ่มขึ้น นี่ไม่ใช่แค่ปัญหาของอียิปต์ค่ะ แต่เป็นวิกฤตระดับโลกที่ต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วน ทันทีที่เกิดเหตุนะคะ ทางการอียิปต์แล้วก็บริษัทที่เชี่ยวชาญการกู้เรือระดับโลกจากเนเธอร์แลนด์ก็เข้าร่วมปฏิบัติการอย่างทันที นี่คือโปรเจกต์ที่ต้องทำงานแข่งกับเวลาแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่หยุด ภายใต้แรงกดดันและจากสายตาของคนทั่วโลกที่รอดูรอลุ้นอยู่นะคะ ทันทีที่เริ่มงานขั้นตอนแรกเลยก็คือทีมต้องเข้าถึงข้อมูลภูมิประเทศ วิเคราะห์โครงสร้างเรือ และคำนวณจุดแรงกดดันต่างๆต่อเรือ แล้วจึงวางแผนการกู้เรือ กลยุทธ์หลักมี สาม ส่วนค่ะ ส่วนแรกคือการใช้เรือลากถึง สิบสี่ ลำ ร่วมกันดึงเรือ Ever Given ส่วนที่สองคือการขุดทรายและโคลน บริเวณหัวเรือออกกว่า สามหมื่น ลูกบาศก์เมตร ก็เทียบได้กับสระโอลิมปิกประมาณ สิบสอง สระรวมกันค่ะ หรือตู้คอนเทนเนอร์ขนาด สี่สิบ ฟุต รวมกัน สี่ร้อย ตู้ และส่วนสุดท้ายคือการใช้ช่วงน้ำขึ้นสูงสุดช่วยผลักดันเรือค่ะ สิ่งที่น่าประทับใจก็คือทีมนี้ประกอบไปด้วยผู้เชี่ยวชาญจากหลายสาขาไม่ว่าจะเป็นวิศวกรเรือ ผู้เชี่ยวชาญด้านดิน นักสื่อสาร และผู้ประเมินสถานการณ์ ทุกคนต้องทำงานประสานกันอย่างใกล้ชิด และทำงานแข่งกับเวลา หลังจากการทำงานอย่างหนักของทีมงานเป็นเวลา หก วัน ในที่สุดเรือ Ever Given ก็กลับมาลอยได้ปกติ คลองสุเอซกลับมาใช้งานได้ การค้าโลกกลับมาสู่ปกติค่ะ ทีนี้จะชวนมาถอดการเรียนรู้จากเหตุการณ์นี้กันค่ะ มาดูสี่ข้อเรียนรู้ที่สำคัญในมุมของการบริหารโครงการจากเหตุการณ์นี้กันค่ะ ข้อแรก การทำงานรวมทีมผู้เชี่ยวชาญที่หลากหลาย เพราะไม่มีใครคนเดียวที่รู้ทุกอย่างพอจะแก้ปัญหาใหญ่ๆแบบนี้ได้ค่ะ การทำงานแบบทีมข้ามสาขาวิชาหรือ cross function จึงเป็นกุญแจที่สำคัญค่ะ ข้อสองคือการสื่อสารและการตัดสินใจที่รวดเร็ว อย่าลืมนะคะว่าโปรเจกต์นี้ต้องทำงานแข่งกับเวลา เพราะฉะนั้นทีมต้องปรับแผนตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา และตัดสินใจให้ได้ทันท่วงทีค่ะ ข้อที่สามคือการใช้ข้อมูลและเทคโนโลยีสนับสนุน ตั้งแต่การวิเคราะห์ตำแหน่ง ติดตามระดับน้ำ ไปจนถึงการใช้ทรัพยากรอย่างเหมาะสม และข้อสุดท้ายคือการเตรียมความพร้อมรับมือเหตุการณ์ไม่คาดคิด ที่มีแผนสำรองหลายแผนค่ะ รวมถึงแผนที่ต้องถอดตู้คอนเทนเนอร์ออกทีละตู้ทีละตู้ เพื่อลดน้ำหนักเรือหากกู้เรือไม่สำเร็จค่ะ เหตุการณ์ Ever Given ครั้งนี้เป็น Wake Up Call ที่สำคัญสำหรับการบริหารความเสี่ยงในห่วงโซ่อุปทานโลก มันแสดงให้เห็นว่า บางครั้งวิกฤตระดับโลกต้องอาศัยการตัดสินใจที่รวดเร็ว เด็ดขาด และการร่วมมือกันข้ามชาติและข้ามวิชาชีพ ความสำเร็จจากโปรเจกต์นี้ไม่ได้มาจากเทคโนโลยีหรือแรงคนเพียงอย่างเดียว แต่มาจาก synergy ของผู้เชี่ยวชาญแต่ละสาขาที่กล้าตัดสินใจและเดินหน้าไปด้วยกัน นี่คือบทเรียนที่เราสามารถนำไปใช้ในการบริหารโครงการได้ทุกอุตสาหกรรม โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่เร่งด่วนหรือวิกฤต สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพอดแคสต์ โปรเจกต์ สตอรี่ นะคะ และหวังว่าเรื่องราวของ Ever Given จะเป็นแรงบันดาลใจหากคุณต้องจัดการกับโปรเจกต์ในสถานการณ์ที่เร่งด่วน และพบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ